สวัสดีจ้ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน จำกันได้ไหมเอ่ยว่าใบงานที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรกันมาคะ เราเรียนเรื่องเลขฐานห้าถูกไหมคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเลขฐานสิบนะ จำได้ไหมคะเลขฐานสิบกับฐานห้าต่างกันอย่างไร เลขฐานสิบนะคะชื่อก็บอกอยู่นะคะฐานสิบก็คือมีเลขโดดอยู่กี่ตัวคะสิบตัวก็คือศูนย์ถึงเก้า นะทีนี้เลขฐานห้าก็ต้องมีเลขโดดใช้กี่ตัวคะห้าตัวใช่ไหมคะก็คือศูนย์ถึงสี่นะคะนักเรียนไม่ใช่หนึ่งถึงห้านะคะศูนย์ถึงสี่ เลขฐานห้าต้องใช้เลขศูนย์ถึงสี่เท่านั้นที่การเขียนเลขฐานสิบกับฐานห้าก็จะแตกต่างกันฐานสิบก็คือฐานที่เราคุ้นชินในชีวิตประจำวันคือเขียนได้อยู่แล้วนะคะแต่ฐานห้าต้องระวังเวลาเราเขียนแล้วต้องห้อยคำว่าห้าและการอ่านเลขฐานห้าจะต้องอ่านไล่ตามตัวเช่น หนึ่งศูนย์สองสามฐานห้าอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้อ่านว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ อย่างเงี้ยอันนั้นคือฐานสิบแตกต่างกันนะคะทีนี้มาดูตรงนี้ค่ะเลขที่ครูให้มาคือศูนย์กับหนึ่ง กี่ตัวคะสองตัวถ้าให้เลขมาสองตัวเนี้ยนักเรียนคิดว่าถ้านำไปเขียนเป็นเลขฐานจะเป็นฐานอะไรคะเขียนศูนย์เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเนี่ยรวมแล้วสองตัว ถ้ามีสองตัวก็ต้องเป็นฐานอะไรลูกก็ต้องเป็นฐานสองใช่ไหมคะเห็นไหมไม่ยากเพราะว่าเลขสองตัวก็คือฐานสองเลขห้าตัวก็คือฐานห้า ถ้าเป็นฐานสามก็เลขสามตัวอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะได้ความรู้เพิ่มเข้าไปเพราะฉะนั้นตอนนี้มีเลขอยู่สองตัวคือศูนย์กับหนึ่งจะใช้เขียนฐานสองนะคะอ่าสำหรับใบงานนี้ที่เราจะเรียนในชั่วโมงนี้ก็คือใบงานที่ห้า นะคะเรื่อง อ่าระบบตัวเลขฐานสองนะคะเราก็มาดูกันเลยว่ามันเป็นอย่างไรนะคะแน่นอนว่าเลขโดดที่ใช้ก็จะมีอยู่สองตัวก็คือศูนย์กับหนึ่งเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลานำมาเขียนมีตัวอื่นไม่ได้นะคะต้องเป็นเลขศูนย์กับเลขหนึ่งเท่านั้นนะคะทีนี้มาดูตารางอันนี้ตารางแต่ละฐานเนี่ยจะต้องมีเพื่อบอกค่าประจำหลักนะคะเริ่มหลักที่หนึ่งเหมือนเดิมนะคะหลักที่หนึ่งหลักที่สองหลักที่สามหลักที่สี่หลักที่ห้าหลักที่หกหลักที่เจ็ดไปเรื่อยๆ ที่ค่าประจำหลักในฐานสองนะคะเห็นไหมคะพอฐานสองก็เปลี่ยนเป็นเลขสองหมดเลย จำได้ไหมคะถ้าเป็นฐานสิบก็จะเป็นหนึ่งเป็นสิบยกกำลังหนึ่งสิบยกกำลังสองสิบยกกำลังสามไปเรื่อยๆถ้าฐานห้าก็จะเป็นหนึ่งแล้วก็ห้ายกกำลังหนึ่งห้ายกกำลังสองห้ายกกำลังสามไปเรื่อยๆเหมือนกันพอมาพูดถึงฐานสอง ตัวเลขตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขสองแค่นั้นเองค่ะนะถ้าเป็นฐานสามก็ต้องเป็นเลขสามอย่างเงี้ยค่ะไม่ยากเพราะฉะนั้นพอเป็นฐานสองก็จะเป็นหนึ่งหลักที่สองก็เป็นสองยกกำลังหนึ่งหลักที่สามก็เป็นสองยกกำลังสอง หลักที่สี่ก็จะเป็นสองยกกำลังสาม สองยกกำลังสี่สองยกกำลังห้าสองยกกำลังหกไปเรื่อยๆ ทีนี้ ไอ้สองยกกำลังเนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ไม่ไม่ท่องตรงข้างล่างนี้ก็ก็ได้ ถ้าเราเข้าใจก็คือคำว่าเลขยกกำลังก็คือเอามาคูณกันใช่ไหมคะอย่างเช่นสองยกกำลังหนึ่งก็คือสองนะสองคูณกันหนึ่งครั้งเนี่ยนะคะพอสองยกกำลังสองก็คือสองคูณกันสองครั้ง ก็คือสองคูณสองได้สี่สองยกกำลังสามก็คือสองคูณสองคูณสองได้แปดก็จะเป็นไปอย่างเงี้ยค่ะคือถ้าเราเข้าใจเราก็สามารถหาได้โดยการคูณไปเรื่อยๆ แต่ถ้าใครอยากจำได้แล้วก็สามารถลงในตารางได้เลย เพื่อที่จะทำงานได้เร็ว ก็จำค่ะ หลักการจำก็เหมือนฐานห้าฐานห้าจำได้ไหมคะ คืออะไร อ่าครูจะทบทวนให้ฟังนะคะ ก็คือถ้าเป็นฐานห้าตรงลงช่องตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งห้าใช่ไหมคะสองห้า อ่า หนึ่งสองห้าหกสองห้าสามหนึ่งสองห้านี่ค่ะฐานห้าแต่พอมาเป็นฐานสองนักเรียนก็จำง่ายๆค่ะหนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองหกสิบสี่อีกรอบนะคะหนึ่งสองสี่แปดสิบหกสามสองหกสิบสี่จำไม่ยากค่ะเป็นไล่อยู่สองสามรอบเราก็จำได้แล้วนะคะทีนี้มาดูกิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่งนะคะตัวเลขที่เธอเห็นเนี่ย ก็คือการเขียนเลขฐานสองเห็นไหมจะมีแค่เลขศูนย์กับเลขหนึ่งเท่านั้นนะคะหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองเวลาอ่านก็ต้องอ่านอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะทีนี้พอเรานำมาเขียนที่อยู่รูปของการกระจายนะคะเขียนได้อย่างไรก็เหมือนเดิมค่ะก็คือเอาเลข ในฐานแต่ละฐานเนี่ยที่เขาให้มามาคูณอยู่กับค่าประจำหลักก็กระจายออกมาเลยอ่าตัวที่หนึ่งตัวสีแดงนี่นะคะก็จะเป็นหนึ่งคูณสองนะฐานสองก็ต้องคูณสองยกกำลังอะไรยกกำลังสี่มาจากไหน นะถ้าเรานับหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งอยู่หลักที่ห้า ถ้าหลักที่ห้าก็ต้องสองยกกำลังสี่ตรงนี้ค่ะเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมคะหลักที่ห้าหรือวิธีการง่ายๆที่ครูเคยบอกแล้วข้อแค่ดูตัวเลขหลังเลขที่เราจะเขียนค่ะเนี่ยเราเขียนหนึ่งตัวนี้หลังมันมีเลขอยู่กี่ตัวคะสี่ตัวหนึ่งสองสามสี่มันเลยเป็นสองยกกำลังสี่ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะ อ่าบวกอย่าลืมบวกนะคะแต่ละวงเล็บต้องมีบวกตัวที่สองสีเขียวค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งคูณสอง สองยกกำลังอะไรหลังเลขสีเขียวก็จะมีเลขหนึ่งอ่าเลขอยู่สามตัวไม่ใช่เลขหนึ่งทั้งหมดนะคะศูนย์หนึ่งหนึ่งเนี่ยสามตัวก็จะเป็นสองยกกำลังสามบวกค่ะปิดวงเล็บแล้วก็บวกเปิดวงเล็บใหม่ศูนย์ค่ะศูนย์ตัวเนี้ย ตัวที่เป็นศูนย์เราจะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะคะถ้าเขียนก็เขียนปกตินี่แหละก็คือศูนย์คูณอะไรก็ศูนย์คูณสองยกกำลังสองใช่ไหมคะเพราะหลังมันมีเลขสองตัวอย่างเงี้ยค่ะ บวกด้วยหนึ่งคูณสองยกกำลังหนึ่งเพราะหลังหนึ่งตัวสีม่วงก็มีตัวสีสีชมพูตัวเดียว ก็จะเป็นตัวสุดท้ายก็คือหนึ่งคูณหนึ่งนี่รูปการกระจายนะคะเขาเรียกว่ารูปการกระจาย พอเขียนรูปนี้เสร็จเราก็เปลี่ยนเลขยกกำลังตรงนี้ค่ะให้มาเป็นค่า อ่าเป็นค่าประจำหลักเพราะฉะนั้นสองยกกำลังสี่ก็คือสิบหก สองยกกำลังสามก็คือแปด สองยกกำลังสองก็คือสี่ สองยกกำลังหนึ่งก็คือสองแล้วก็คูณออกมาที่หนึ่งคูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมนะคะหนึ่งคูณสิบหกก็ได้สิบหก หนึ่งคูณแปดก็ได้แปด ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์อันนี้สำคัญนะคะก็เขียนศูนย์ออกมา สองคูณหนึ่งได้สองและตัวสุดท้ายบวกหนึ่ง หนึ่งไม่ได้หายไปนะคะ อ่าก็บวกกันทีนี้ตรงนี้ค่ะสำคัญ ค่าตัวเลขในหลักสิบนะคะค่าตัวเลขในหลักสิบค่าของตัวเลขอะไรก็คือตัวเลขในฐานสองนี่ค่ะ ถ้าเราถามว่าหนึ่งตัวสีแดงเนี่ยค่ะ หนึ่งในฐานสองตัวนี้มีค่าเท่าไหร่ในฐานสิบนักเรียนต้องตอบว่าสิบหกนะคะ จะไปตอบว่าหนึ่งไม่ได้นะคะเขาถามว่าหนึ่งตัวนี้ในฐานสองมีค่าเท่าไหร่ก็คือสิบหกค่ะ และหนึ่งตัวสีเขียวในฐานสองมีค่าเท่าไหร่ก็คือแปดค่ะในฐานสิบ และหนึ่งตัวสีม่วงในฐานสองมีค่าเท่าไหร่ในฐานสิบก็คือสองค่ะ และหนึ่งตัวสีชมพูในฐานสองมีค่าเท่าไหร่ในฐานสิบก็คือหนึ่งค่ะ รวมแล้วนะคะทุกตัวเอามารวมกันได้ยี่สิบเจ็ด นั่นหมายความว่า หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งฐานสองมีค่ายี่สิบเจ็ดในฐานสิบ เห็นไหมเข้าใจนะคะก็คือฐานสองเขียนอย่างนี้แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นฐานสิบจะได้ยี่สิบเจ็ดคือมีค่าเท่ากันนะคะสองตัวนี้แต่อ่านคนละอย่างอันนี้อ่านฐานสองอันนี้อ่านในในฐานสิบนะคะยี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นข้อสองข้อสามข้อสี่ไปทำลงในสมุดนะคะ อย่างข้อสองเนี่ยก็หนึ่งตัวแรกนะคะตัวหนึ่งตัวเนี้ยนะคะหนึ่งหนึ่งตัวนี้คูณอะไรคะในวงเล็บคูณสองแน่นอนแหละฐานสอง อ่าหลังมันมีเลขอยู่กี่ตัวสองตัวเพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งคูณสองยกกำลังอะไรคะยกกำลังสองแล้วก็บวกถัดไปค่ะก็จะเป็นหนึ่งคูณสองยกกำลังหนึ่งแล้วก็หนึ่งคูณหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็ไล่ไปก็ทำมาค่ะอันที่สามข้อทำลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วมาดูกิจกรรมที่สองค่ะ กิจกรรมที่สองจงหาค่าของตัวเลขหนึ่งเนี่ยที่ขีดเส้นใต้ ว่ามีค่าเท่าใดในใบงานของเธอจะเป็นขีดเส้นใต้นะคะตอนนี้ครูเปลี่ยนเป็นสีแดงในในวิดีโอนี้เพื่อนักเรียนจะได้เห็นชัดเจน ในใบงานเธอก็คือตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าขีดเส้นใต้ถ้านักเรียนมองไม่ชัดก็มาดูในวิดีโอเอาว่าเป็นตัวไหนนะคะอ่ามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ฐานสองเนี่ยตัวที่เขาต้องการคือตัวสีแดงเลยค่ะ เขาบอกว่าอยู่ในหลักไหนและมีค่าเท่าไหร่เพราะหนึ่งตัวนี้ถ้านับหนึ่งสองเป็นตัวที่สองเมื่อเป็นตัวที่สองมันก็ต้องอยู่ในหลักที่สองตัวนี้ค่ะเห็นไหมเป็นตัวที่สองแล้วมีค่าเท่าไหร่ก็ต้องมีค่าหนึ่งคูณสองยกกำลังอะไรคะ คูณสองยกกำลังหนึ่งเพราะว่าหลังมันเนี่ยมีเลขศูนย์ตัวเดียวก็เป็นสองยกกำลังหนึ่งก็จะได้สอง ต่อมาข้อสองนะคะหนึ่งตัวนี้นะคะตัวสีแดง อยู่ในหลักที่เท่าไหร่เราก็นับดูนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันเป็นตัวที่ห้ามันเลยอยู่ในหลักที่ห้านะคะมีค่าเท่าไหร่ก็คือหนึ่งคูณสองยกกำลังอะไรคะยกกำลังสี่เพราะว่าหลังตัวมันมีเลขอยู่สี่ตัว สองยกกำลังสี่ก็คือสิบหกก็เป็นหนึ่งคูณสิบหกได้สิบหกอ่าข้อนี้นะคะหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักที่เท่าไหร่อันนี้ครูเติมให้ไปแล้วอยู่ในหลักที่สี่มีค่าเท่าไหร่นักเรียนก็ทำมาให้ถูกต้องก็ไปทำต่อนะคะสองข้ออันนี้ทำในใบงานเลยก็ได้นะลูกหรือจะไปทำลงในสมุดเหมือนกันทั้งหมดก็ได้ เหมือนกับทุกข้อจะไปทำในสมุดเลยก็ได้นะคะ อ่าทีนี้มาดูกิจกรรมที่สาม กิจกรรมที่สามเขาบอกว่าค่าของตัวเลขที่ขีดเส้นใต้แต่ละจำนวนมีค่าต่างกันเท่าใด อันนี้ครูก็จะใส่เป็นสีแดงกับสีเขียวไว้ในในวิดีโอเพื่อความชัดเจนนะคะส่วนในใบงานเธอก็เป็นแค่ขีดเส้นใต้ มาดูตัวสีแดงตัวแรกนะคะอ่าตัวแดงตัวแรกนะคะเนี่ยหนึ่งตัวสีแดงเนี่ยอยู่ในหลักที่เท่าไหร่ก็นับไปเลยหนึ่งสองสามสี่อยู่ในหลักที่สี่มีค่าเท่าไหร่ก็คือหนึ่งคูณสองยกกำลังสามถ้าหลักที่สี่ก็ต้องยกกำลังสามหรือหลังเลขหนึ่งสีแดงเนี่ยมีเลขสามตัวก็ยกกำลังสามอ่าก็ดูเอาว่าเราจะใช้วิธีการไหนมันก็ได้หมดนะคะทีนี้ก็คือสองยกกำลังสามก็คือแปด แปดคูณหนึ่งก็ได้แปดทีนี้ตัวสีเขียวค่ะ อ่าตัวสีเขียวอยู่ในหลักหลักที่สองลิ้นพันกัน <laughs> อยู่ในหลักอยู่ในหลักที่สองนะคะก็คือ นับไปหนึ่งสองใช่ไหมคะหลักที่สองก็ต้องเป็นสองยกกำลังหนึ่ง นะหรือหลังเลขสีเขียวมีเลขหนึ่งอยู่หนึ่งตัวก็คือสองยกกำลังหนึ่ง สองยกกำลังหนึ่งก็คือสองนะคะสองคูณหนึ่งก็ได้สองทีนี้ตรงนี้สำคัญค่ะเมื่อหาแล้วเขาให้หาผลต่างด้วยก็ใส่วงเล็บปีกามาแล้วก็บอกว่าค่าต่างกัน นะคะหรือผลต่างก็ได้นะคะค่าต่างกันเท่ากับอะไรคะก็คือแปดลบสอง ก็จะเท่ากับหกก็แสดงว่าค่าต่างกันในหลักสิบอยู่หกของเลขสองตัวนี้นะคะนี้มาดูข้อสอง นะคะข้อสองตรงเนี้ย ตัวสีแดงเราก็เขียนตัวสีแดงออกมาก่อนนะคะต้องหาของตัวสีแดงก่อนก็คือตัวที่มีค่ามากกว่าเราจะเขียนก่อนอ่ะหนึ่งตัวเนี้ยอยู่ในหลักที่เท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่อ่าหนึ่งตัวนี้อยู่ในหลักที่สี่ นะคะเหมือนกับอันนี้แหละเหมือนกันเลยก็เขียนออกมาเลยค่ะเหมือนอันเนี้ยก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะคะคูณสองยกกำลังสามเหมือนกันนะคะหนึ่งสอง เอาหนึ่งสองสามสี่เอาไม่ใช่นะคะดูผิดอันนี้เป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นหลักที่ห้านะคะอันนี้อยู่ในหลักที่ห้าไม่ไม่ใช่หลักที่สี่นะคะเพราะก็จะเป็นคูณกับสองยกกำลังอะไรคะยกกำลังสี่เพราะหลังมันมีอยู่ <coughs> สี่ตัว เสร็จแล้วตรงนี้ก็เป็นตัวสีเขียวนะคะก็จะเป็นหนึ่งอยู่ในหลักที่อะไรคะมันอยู่หลักที่หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งก็หาค่าออกมาอันนี้ก็สองข้อ นะคะสองข้อนักเรียนก็ทำลงในใบงานเลยก็ได้อันเนี้ยนะคะไอ้ตัวเนี้ย งานที่สองกับงานที่สามนักเรียนทำลงในใบงานเลยก็ได้ มาถึงกิจกรรมที่สี่นะคะกิจกรรมที่สี่เขาบอกว่าจงเขียนจำนวนเลขฐานสิบให้อยู่ในระบบเลขฐานสอง โดยวิธีเอาสองหาร นักเรียนจำได้ไหมคะตอนเราเรียนระบบเลขฐานห้าเราเปลี่ยนฐานสิบเป็นฐานห้าก็คือเอาห้าหารเพราะฉะนั้นถ้าเปลี่ยนฐานสิบเป็นฐานสองก็เอาสองหารถ้าเป็นฐานอื่นๆล่ะคะเช่นเปลี่ยนฐานสิบเป็นฐานสามก็ต้องเอาสามหารถูกไหมคะถ้าเปลี่ยนเป็นฐานเจ็ดก็ต้องเอาเจ็ดหารแค่นั้นแหละค่ะคือเปลี่ยนเป็นฐานไหนก็เอาเลขนั้นหารอ่าเราก็มาดูเลยข้อที่หนึ่งนะคะโจทย์ให้มาคือสามสิบสี่ สามสิบสี่นี่ก็คือตัวเลขในฐานสิบนะก็มาตั้งหารกันเลยโดยวิธีหารสั้นนะคะสองหารสามสิบสี่เรามาดูเลยนะคะสองหารสามได้เพราะสามมากกว่าสองก็มาดูค่ะได้เท่าไหร่ใกล้เคียงนะคะสอง หนึ่งเป็นสอง อ่าสองคูณสามอ่าคูณอะไรได้สามไม่มีสองหนึ่งเป็นสองนะคะนับไปหาสามเศษหนึ่งเอาหนึ่งไปใส่หน้าสี่ก็จะเป็นสิบสี่สองเท่าไหร่ได้สิบสี่สองเจ็ดสิบสี่เห็นไหมคะลงตัวพอดีเมื่อลงตัวก็ถือว่ามีเศษเป็นเท่าไหร่คะเป็นศูนย์ก็ใส่ศูนย์เข้าไปนะคะศูนย์เปลี่ยนเป็นสีชมพูหน่อยนะคะ แล้วก็หารต่อนะคะอ่าเอาสองมาหารต่อค่ะสองหารเท่าไหร่ได้สิบเจ็ดนะคะสองแปดสิบหกใกล้เคียงนะคะลงตัวไม่มีสองแปดสิบหกนะคะเอาขยับไปหน่อยนะคะสองแปดสิบหกนับไปหาสิบเจ็ดเศษเท่าไหร่คะเศษหนึ่งเราก็ใส่หนึ่งเข้าไปค่ะโอเคต่อไปสองหารต่อค่ะสองเท่าไหร่ได้แปดคะสองสี่เป็นแปดก็ใส่สี่เข้าไปนะคะสองสี่เป็นแปดลงตัวพอดีค่ะใส่เศษคือลงตัวก็คือเศษเป็นศูนย์นะคะคำว่าลงตัวก็คือถือว่ามีเศษเป็นศูนย์นะคะถือว่ามีเศษเป็นศูนย์ใส่ศูนย์เข้าไปที่หารต่อค่ะสองเท่าไหร่ได้สี่คะสองสองเป็นสี่ใช่ไหมคะสองสองเป็นสี่ก็ใส่สองเข้าไปสองสองเป็นสี่ลงตัวพอดีค่ะก็ถือว่ามีเศษเป็นศูนย์เหมือนกันก็ใส่ศูนย์เข้าไปนะคะต่อไปสองหารค่ะเราหารต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเหลือน้อยกว่าสองนะคะเราถึงจะหยุดหารอ่ะสองหารสองนะคะก็คือสองหนึ่งเป็นสองใช่ไหมคะอ่าได้หนึ่งสองหนึ่งเป็นสองลงตัวพอดีค่ะก็ถือว่ามีเศษเป็นศูนย์บรรทัดสุดท้ายนี่ต้องมีเศษนะคะถ้าไม่มีเศษก็ถือว่ามีเศษเป็นศูนย์ต้องลงนะคะไม่ใช่ว่างอยู่เฉยๆเสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะว่าหนึ่งน้อยกว่าสองหารต่อไม่ได้แล้วทีนี้การตอบเลขฐานแน่นอนว่าเราต้องเวียนขึ้นอันนี้เรารู้แล้วแล้วนะคะก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์เห็นไหมคะก็นำมาเขียนหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ทีนี้สำคัญตรงนี้ค่ะต้องห้อยสองคือเปลี่ยนเป็นฐานสองก็ต้องห้อยสองแล้วเวลาอ่านก็คือหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ฐานสองนะคะก็จะเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะทำให้ถูกต้องอย่าลืมนะคะเศษต้องมีตั้งแต่บรรทัดที่สองลงมาจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะคะต้องมีเศษทุกบรรทัดเสร็จแล้วไปทำข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าต่อในสมุดให้ให้ถูกต้องนะลูกสำหรับใบงานนี้ก็คงมีเท่านี้จ้ะทำให้ทันเวลาส่งให้ทันเวลาก็จะได้คะแนนเต็มสวัสดีค่ะ